สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภอีก 5 เรื่องสำคัญตามมา จากนี้นะครับยังไงก็ติดตามด้วยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดาวย้ายอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับแต่ว่าคลิปถัดไปเนี่ยจะครบถ้วนทุกอย่างที่ครอบคลุมเนาะการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนั่นแหละนะครับก็ติดตามกันได้ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2567 นะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด3ดวงจะมีการ move หรือเคลื่อนย้าย4ครั้งนะครับตามนี้มีดาวพุธย้ายราศี2รอบนั่นเองเนาะ ก็ติดต่อ believer369 มาดู ดวงส่วนตัวได้นะครับตอนนี้มีค่าครูลดให้พิเศษ15 วันก็คือครึ่งเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่15 สิงหาคมถึง30 สิงหาคมแต่ว่าขอความร่วมมืออย่างหนึ่งว่า รีบมาดูกันหน่อยเร็วๆเพราะว่าหมายถึงว่ากระจายกันมาดูเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยโดยสถิติจะเงียบแล้วจะไปกองกันอยู่ปลายเดือนคือคุณอาจจะไม่ได้คิวดูนะครับเพราะว่า คือผมไม่ได้คิวทองหรอกต้องบอกไว้ก่อนคือไม่ต้องกลัวช่วงนี้มันเป็นเศรษฐกิจไม่ดี ไม่ มีคนมีตังค์ไม่เยอะมีคนไม่มีตังค์เยอะดังนั้นเนี่ยคือคิวไม่ยาวครับไม่ต้องกลัวแต่แค่ว่า กระจายกันมาดูเพราะว่าถึงคิวไม่ยาวแต่หลายคนเนี่ยพอได้โปรโมชั่นปุ๊บก็จะรีบมาแห่กันมาไงครับก็จะแห่กันไปอยู่ปลายเดือนเข้าใจแต่ว่า ถ้าคุณไม่ได้คิวดูมันไม่คุ้มค่าไหมกับการมาต่อคิวเพราะว่าต่อแล้วก็ไม่ได้ไงอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมาดูกระจายคนมีตังรีบมาดูก่อนมีเวลารีบมาดูก่อนนะครับเพราะยังไงก็ต้องได้โปรโมชั่นเท่ากันอยู่ดีอ่ะเข้าใจปะไม่จำเป็นต้องไปรอปลายเดือนเข้าใจไหมครับเดี๋ยวอดดูนะ ดังนั้นเนี่ยคือผมรับได้ต่อวันไม่เยอะดังนั้นเนี่ยต้องดูตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่า จะ คือผมจะเอาทุกคิวให้ได้ในวันสุดท้ายถ้ามันมากองวันสุดท้ายเนี่ยไม่ไหวนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ30 สิงหาคมเป็นวัน deadline ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2567 เนี่ยมี การโคจรยกย้ายตามนี้เนาะบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เรามาติดตามรับฟังจุดกำเนิดลัคนามีนหรือราศีมีนอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้ทั้งสองรูปแบบทั้งราศีและลัคนามีดาวราหูกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวพฤหัสบดีเนาะดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในเรือนสาชะหรือ ราศีพฤษภเหมือนเดิมครับ พฤษภสาชะเนี่ยเป็นตำแหน่งโยกหน้าเนี่ยหมายถึงสังคมนะครับหมายถึงเพื่อนฝูง ตนุสาชะคือเราจะต้องมีการ เข้าหาสังคมมีการ connection เกิด การสื่อสารเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับมฤตยูอยู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาด้วยนะครับพฤหัสกับมฤตยูคือต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะครับ ก็เลยหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีการคบค้ากับคนต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเป็นแนวออนไลน์ เขาเรียกว่าออนไลน์นะครับก็เป็นไปได้เพราะมฤตยูแปลว่า innovation นะครับก็เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมต่างๆ ทีนี้ ตัวเราเป็นราศีมีนเนาะอันนี้เคยพูดหลายครั้งแล้วแหละว่าราศีมีนเป็นราศีสันโดษเป็นราศีที่หมายถึงโลกส่วนตัวสูงแต่พอตัวเองไปตกเรือนสหชาก็ต้องเกิดการ connection แต่ตามจริงเราต้องเดินเข้าหาสังคมนะไม่ใช่สังคมวิ่งเข้าหาตัวเรานะครับดังนั้นเนี่ยเพราะว่าวินาศทับตัวเนี่ยจะแปลว่าไม่อยากเข้าสังคมมันจะขัดแย้งกันมันจะย้อนแย้งกันนะครับวินาศทับตัวกดดันเมื่อต้องเข้าสังคมดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่มีวาสนาถ้าคุณไม่เข้าสังคมดังนั้นวิธีการแก้คือคุณต้องพยายามแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันถ้าไม่เข้า สังคมก็จะไม่มีงานก็จะไม่มีตัวตนนะครับแต่ถ้ามีการเข้าสังคมก็จะเกิดงานเกิดตัวตนแต่ก็จะเกิดความยุ่งยากดังนั้นวิธีการแก้คือเลือกคบคนแทนจบ ไม่ได้ยากนะครับ ให้วิธีการแก้ไปละเนาะอันนี้คือไม่ต้องมาดูส่วนตัวพวกคุณก็ได้วิธีการแก้ไปละคือผมรู้ตัวนะบางทีผมก็บอกข้อมูลไปหมดเลยจนไม่ต้องมีใครมาดูดวงส่วนตัวก็ได้มั้งเพราะว่ารู้หมดแล้วแต่มันบางอย่างมันไม่ใช่ครับเพราะว่าในดวงชะตามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมกว่านี้เนาะมันไม่ใช่แค่นี้หรอกตามจริงอ่ะ ผมบอกได้เท่าที่บอกนั่นแหละก็ไม่ได้ คือไม่ค่อยกักเท่าไหร่แต่ถามว่ากักไหมมีแต่น้อยเพราะว่ามันเป็นดวงฟรีเนาะมันก็ต้องมีกักบ้างแหละครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะอธิบายเยอะแล้วก็พูดครอบคลุมมากบางทีหาทางแก้ให้เราด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้ อ่ะต่อไป จบที่ดาวประจำตัวก่อนนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันต่อที่ดาวพุธในเดือนนี้ที่จะย้ายเดือนกันยายนดวงแรกนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่1กันยายน67ดาวพุธตกราศีสิงห์ตำแหน่งอริแต่เป็นมหาจักรเป็นตัวแก้ถือว่าโชคดีไปนะครับถูกออกแบบมาแล้วดาวพุธโคจรในเดือนสิงห์เนี่ยจะต้องแก้ไขได้อยู่แล้วเป็น อริพุธเป็นอริก็มีข้อเสียครับหมายความว่ามันจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอริคือความยุ่งยากอริไม่ได้แปลว่าปัญหาอุปสรรคอย่างเดียวแต่มันแปลว่าความยุ่งยากขึ้นต้นอันดับแรกเลยอริเนี่ยถ้าแปลตามตัวอริแปลว่าความยุ่งยากความ แบกรับ นะครับการแบกรับการติดค้างการค้างคานะครับก็เลยต้องไปอยู่จุดนั้นก่อนแล้วถึงก่อเกิดปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความตามมาโอเคนะ ดาวพุธตกมหาจักรอยู่ในเรือนอริแปลว่ามันแก้ได้จากปัญญาจากความคิดจากสติดังนั้นเนี่ยให้เราวางแผนดาวเสาร์ตกเรือนวินาศมาจากเรือนลาภะโชคลาภมันจะไม่มีเอาดังนั้นเนี่ยคิดก่อนวางแผนก่อนเพราะอริเล็งวินาศคือ พอมีจะไปจับลาภปุ๊บก่อปัญหาปัญหาจบปุ๊บไม่ได้โชคลาภเลยเพราะลาภวินาศสูญสลายไปเลยมันเหมือนกับคุณซื้อไอติมมาแล้วคุณไม่ทันกินแล้วอากาศร้อนไอติมละลาย มันก็คือไม่ได้กินนั่นแหละประมาณนั้นโอกาสอยู่ตรงหน้าแต่ก็ถ้าคุณไม่กินมันก็ละลายนะครับ ไอติมมี MLM คนหนึ่งพูดไว้ว่าโอกาสทุกคนก็เหมือนไอติมแต่ถ้าคุณไม่กินมันก็ละลายก็หมายความว่า โอกาสทุกคนเนี่ยมีอยู่ในมือแต่เราจะ ทำมัน หรือไม่เราจะรับโอกาสนั้นหรือไม่ถ้าเราไม่ทำหรือไม่รับโอกาสนั้นมันก็ละลายแปลว่ามันก็เสียเปล่าเสียประโยชน์ก็คือเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้รับ เหมือนเครื่องมือที่เรามีแต่เราไม่ใช้ก็ขึ้นสนิมก็หมายความว่าซื้อมาเสียเปล่าเสียประโยชน์อะไรประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยก็ ใช้ซะนะครับก็คือปัญญาปัญญามันมีไม่หมดไม่สิ้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเนาะก็ใช้เยอะๆครับสติเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะสติเป็นตัวยับยั้งนะครับให้เราฉุกคิดก่อนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะครับ อะไรก็เอ๊ะไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปัญหามันจะเยอะในเดือนนี้เพราะว่าดาวพุธตกอริมันจะมีปัญหาเรื่องการเซ็นสัญญาปัญหาเรื่องคำพูดระวังก่อภัยแล้วจะเกิดเล็งกับดาววินาศเนี่ยมันจะร้ายผลมันจะค่อนข้างแล้ววินาศมาทับตัวเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดผลร้ายทับตัวแล้วคนก็วุ่นวายกับอริอีกไม่ใช่วุ่นวายกับ คนอีกดังนั้นเนี่ยมันก็เจอคนมากมันก็ก่อปัญหามากแล้วมันก็พังทลายลงได้ง่ายเข้าใจไหมครับมันเลยทำให้ตัวเราอยู่ในความเสี่ยงค่อนข้างมากเข้าใจอยู่ว่าการที่ เราสันโดษอยู่พื้นที่ส่วนตนมันก็เป็นการโปรเทคเราที่ดีแต่มันจะก่อเกิดงานหรือเปล่าล่ะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่า ถ้าคือคนราศีมีนเนี่ยมักจะมีมรดกมีอะไรของกินของเก่านั่นแหละก็ถือว่าดีอันนี้คือโชคดีคุณไม่ทำงานคุณก็มีตังค์แต่ถามว่าถ้าไม่ทำงานแต่เกาะกินมรดกตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยถูกมองไม่ดีถูกไหมครับทุกคนไม่มีใครอยากมองให้คนอื่นเขามองเราไม่ดีหรอกว่าโอ๊ยเกาะมรดกกินนู่นนี่นั่นอันนี้ถ้าเปิดไปแทงใจดำใครต้องขออภัยนะเพราะตัวผมก็มีแต่ว่าผมก็ คิดว่าคนอื่นเขาก็มองด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่เคยเพราะว่ากงสีอ่ะ เขายังไม่เคยให้อะไรผมเลย เพราะว่าพ่อแม่ยังอยู่นะครับก็เลยยังไม่เคยได้อะไรเลย มีแต่ เหมือนกับ ต้องทำเพื่อกงสีก่อนนะ แล้วถึงจะได้ภายหลังคือข้อดีของผมคือไม่ต้องส่งพ่อแม่ข้อดีของผมคือไม่ต้องส่งเงินให้พ่อแม่แต่ไม่เหมือนชาวบ้านคนอื่นเขาเนาะที่แบบเพื่อนผมทุกคนเนี่ยต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่แต่ตัวผมไม่เคยส่งเงินให้พ่อแม่ไม่ต้องส่งเงินให้พ่อแม่ นี่คือข้อดีเพราะว่าผมเนี่ย ทำงานให้กงสีตั้งแต่เด็ก หนักกว่าชาวบ้าน มีมรดกมีทุกอย่างกว่าคนชาวบ้านแต่ไม่เคยได้ในจุดนั้น ไม่เคยได้สบายนะครับลำบากมาทั้งชีวิตต้องทำเพื่อกงสีต้องแบกภาระเพื่อกงสีมาตลอดแม้กระทั่งตอนนี้ก็ต้องแบกเพราะว่า อย่างการค้าในกงสีเนี่ยเขาทำ สองพ่อแม่เนาะก็คือแก่กันแล้วแหละก็เลยแบบว่าเป็นยุคออนไลน์เขาทำไม่ได้เขาก็เลยจะปิดตัวลงอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆก็ช่วยไปอย่างเงี้ยก็ยังต้องแบกอยู่เล็กๆน้อยๆ ทางที่ยังไม่ได้เลยกงสีแต่เราต้องไปช่วยเขามากกว่านั่นแหละตรงนี้ อะไรแบบนี้ครับแต่คนอื่นเขาจะมองว่าเราอ่ะ มีกงสีตรงนั้นเขาก็เลยคิดว่าเราอ่ะคงเกาะกงสีกินอย่างเงี้ยครับเขาคิดว่าเราไม่มีงานอะไรเงี้ยครับทั้งที่เราทำงานอยู่บ้านไงเขาอาจจะคิดว่าวันๆไม่เห็นไปทำงานเลยเห็นแต่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่าเราอ่ะไม่ทำงานอะไรแบบเนี้ยมันจะมีการแบบอาจจะบูลลี่ตรงนี้แต่เป็นการนินทาเมาท์มอยบ้านแถวบ้านบ้านนี่แหละครับแต่ตามจริงไม่ใช่เขาไม่รู้ว่าเรามันทำตรงเนี้ยนั่นแหละแต่ตามจริงเราไม่อยากบอกเราไม่อยากพูดเพราะว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ ถ้าเปิดเราพูดไปปุ๊บเนี่ยจะมีแต่คนวิ่งเข้าหาเราแล้วก็ดูฟรีดูฟรีดูฟรี ไม่เกรงใจเราอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็จะไม่ได้อะไรแล้วก็จะลำบากไปแบกชาวบ้านอีกอย่างเงี้ยครับเพราะเรายังไม่สำเร็จเรายังแบกใครไม่ได้ถ้าเราสำเร็จแล้วโอเคเราให้ได้ให้ฟรีก็ให้ได้แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราไม่ให้ฟรีกับใครเพราะว่าเราเองก็ต้องกินต้องใช้และยังลำบากอยู่นะครับเงินเดือนตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นต่ำเลยครับแล้วยังจะต้องไปแบกใครอีกไหมถูกปะขนาดกินตัวเองยังไม่พออย่างเงี้ยครับต้องมีค่ายาของไทรอยด์อีกต่างหากดังนั้นเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็อาหารเสริมที่ต้องกินอีกมันโอ้โหกระปุกละเป็นพันน่ะต่อเดือนนะครับแล้วก็ค่ายาอีก ต่อเดือนอีกนะครับเพราะว่าผม ไทรอยด์ยังไม่หายอ่ะ ก็เลยต้องตอนแรกว่าจะหายแล้วแต่กลับยังไม่หายก็เลยกลับไปว่าต้องกินยาต่อนะครับอีกครึ่งปีอะไรเงี้ยก็คือรวมเป็น1ปีโดยประมาณนั่นแหละ ก็เลยกลับเป็นว่าเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่นะไม่ใช่ไม่มีดังนั้นผมแบกใครไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดเลย โอเคต่อไปนะครับ อันนี้คือขอแชร์นิดนึงเนาะ ต่อไปนะครับดาว อาทิตย์ อาริเข้ามาสู่เรือนปัตตนิเป็นสลับเกษตรเป็นอนุเกษตรหมายความว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นแต่จะสร้างแรงเขาเรียกอะไรแบบ พันธมิตรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ระวังนะครับ คู่ของเราอ่ะมาเป็นเกษตรกับดาวพุธตามจริงมันดีนะอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ในราศีกันเนี่ยมันดีเพราะว่า เป็นดาวประเคราะห์วงในทั้งหมดถึงจะมาจากอริหนึ่งดวงก็ช่างเหอะมันไม่มีปัญหามากหรอกถ้าไม่มีราหูอยู่แต่ถ้ามีราหูอยู่ปีครึ่งเนี้ยแต่เนี้ยเป็นรอบสุดท้ายละเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมดาวราหูจะย้ายออกไปเรือนวินาศแล้วดาวเสาร์จะขึ้นมาแทนอย่างน้อยเสาร์มันยังดีกว่าราหูครับเพราะว่าเสาร์ยังถูกกับดาวพุธ เจอดาวอาทิตย์ก็แค่ร้อนอกร้อนใจไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ดาวศุกร์อันเนี้ยเสาร์กับศุกร์เนี่ยคือร้ายแต่ถ้าดาวศุกร์ออกมานี่ก็ไม่มีปัญหาไง ดังนั้นเนี่ยเสาร์ดีกว่าราหูนิดนึงเพราะราหูเนี่ยเล็ง3ดวงนี่คือร้ายหมดเลยอะอาทิตย์ราหูคือเพศภัยครับเพศภัย คือจะเกิดสุริยคราสเกิดขึ้นขอให้คราสนั้นไม่มาตกราศีกัน เพราะถ้าตกราศีกันเมื่อไหร่ดวงเมืองดวงโลกจะอยู่ในเรือนอรินะครับหมายถึงคราสเกิดในเรือนอริ อริของดวงเมืองดวงโลกแล้วคุณคิดดูว่าเศรษฐกิจตอนนี้ชะลอตัวละ แย่ปัญหาสารพัดเนาะที่เราเห็นกันแล้วถ้ามันคราสตกเรือนอริจะเกิดอะไรขึ้น ภัยธรรมชาติครับอันดับแรกที่เราจะเห็นคือภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นเยอะมากดีไม่ดีน้ำจะท่วมไหมถ้าเผื่อเกิดคราสในเรือนอริเนี่ยนะครับเพราะว่าคือในทางโหราศาสตร์เนี่ยแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับแล้วแต่อาจารย์แต่อาจารย์ที่ผมศึกษามาเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดสุริยคราสจะเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็อาจจะเกิดภัยพิบัติต่างๆเนี่ยตามมานะครับ ด้วยเซลล์สุริยะของอาทิตย์นี่แหละครับที่จะส่งกระแสมาถึงยังโลกนะครับ ที่11ปีจะมีครั้งหนึ่งอ่ะจะเกิดไฟบรรลัยกันตรงนั้นนะครับก็จะเผาผลาญทำให้เกิดแผ่นดินโลกเนี่ยขยับตัวนะครับ อันนี้ขนาดธรณีวิทยายังไม่รู้เลยครับ ดาราศาสตร์ก็ไม่รู้เพราะไม่เกี่ยวกันเพราะสองอันนี้มันแยกกันแต่โหราศาสตร์คืออยู่ระหว่างกลางนะครับก็เลยรู้แต่ไม่ใช่รู้ทุกคนด้วย เพราะหมอดูคนอื่นก็ไม่เห็นพูดแต่อาจารย์ที่ผมศึกษามาเขาพูดไงนะครับก็เลยรู้ว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับทีนี้ มันจะเกิด ภัยต่างๆเกิดขึ้นใน12ราศีด้วยเพราะอาทิตย์เล็งกราหูแปลว่าเพศภัยเพศภัยจะมาจากเพศตรงข้ามคนตรงข้ามคู่กรณีหุ้นส่วนและคู่ครองมันจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเพราะคู่ครองได้ตำแหน่งเข้มแข็งตัวเราไปตกเรือนสหชาอยู่ตำแหน่งโยกก็ถึงลัคนาอยู่แต่มันอ่อนเพราะว่า มันอยู่ในตำแหน่งโยกคือตำแหน่งอ่อนตำแหน่งที่ไม่ให้ผลเข้มข้นนะครับ ไม่ดีแต่ก็ไม่ร้ายอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นกลางๆแต่ดาวคู่เข้มแข็งเล็งไปแล้วเจอคู่ศัตรูอีกต่างหากก็คือระวังโดนหลอกอาทิตย์ราหูคือใส่ร้ายใส่ความโดนหลอกโดนหักหลังทรยศ พุธราหูคู่คดีความฟ้องร้องเพราะว่าพอเกิดผลปุ๊บเราก็ต้องไปฟ้องเอาผลประโยชน์เราคืนก็เกิดคดีความเกิดขึ้นเดือนนี้จะเป็นเดือนคดีความนะครับอย่าให้ใครยืมตังค์อย่าไปยุ่งกับเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรทั้งหลายเพราะจะเกิดภัยนะครับแล้วก็ ศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยคือโดนหลอกครับ เรื่องทรัพย์ ทีนี้ดาวศุกร์ออกมาวันที่21กันยายน67ตกมรณะยังดีกว่าแต่ก็มีข้อเสียเหมือนเดิมศุกร์เป็นเกษตรในเรือนมรณะแปลว่าระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เชื่อมโยงสาชะก็หมายความว่าอ่ะก็ยังโดนหลอกได้โดนเพศภัย จากสังคมได้เหมือนกันที่เราเข้าไปดังนั้นเลือกคบคนดีๆดู หัวนอนปลายเท้าเขาให้ได้ถ้าเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาเราอาจจะโดนหลอกและโดนผลเสียหายตามมาได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะก็15นาทีพอดีดังนั้นราศีมีนเนี่ยเป็นราศีมีนลัคนามีนเนี่ย ยังไม่ค่อยดีในช่วง เดือนนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะครับแต่เดือนหน้าอาจจะดีเพราะเดี๋ยวดาวจะมาอยู่ในเดือนสุภะบ้างด้วยนะครับเดี๋ยวก็คงดีขึ้นแล้วหรือเล็งพฤหัสก็จะดีแล้วยังไงก็ เดือนหน้าน่าจะมีคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้อาจจะต้องระวังไว้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ